เท่าไหร่ครับ
แสนห้า
ขอบคุณนะที่ให้ดอกไม้อ่ะ
เฮ้ยของพี่หมอเขาได้ยินหมด
ไม่ได้ยิน
ไม่เป็นไรผมอยากให้
ฮัลโหลว่าไงจิโน่
เดินทางปลอดภัยครับ
เออจะไปข้ามไปก่อน
ผมไป
มันน่ากลัวไหม
กับพี่เขียนก่อน
มันน่ากลัวไหม
โอเค
นี่หมอคนนี้ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
หืม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อไมโลค่ะ
อ๋อครับ
ครับ
ไปแต่ลุงไม่ตอบอ่ะ
จะเรียกเคสแบบปัญหาปะ
นอนบ้างอู้งาน
โอวัลตินเนาะ
เฮ้ยหนม
ใครโอนตินเหรอ ใคร
ก็ตอบ
เด็ดว่า
ใครโอนติน
ฉันบอกเลยเรื่องเกาะอย่างเด็ด สนุกแน่เฟสสอง
นี่คือสับผมแบตหมด
สนุก
ผมโอเค
ขับรถหัวปั่นเลยขับเรือหัวปั่น
โอ้ยพี่ไมโลร้อนนะ
ค่าไอหักสองหมื่นค่าลำโพง
โอ้ย
ห้าม
เลยเหรอ
อะไรนะ
โอเคมากซาบซึ้ง
จะเอาเปล่า
บุกกี้
โรงพยาบาลนี้
ไม่เอาเอาไปทิ้ง
โอ้ย
บุกกี้
ที่
ไม่ได้เจอกันนาน
ต้นโตเป็นกองเลยอยากเล่น
ซาบซึ้ง
ไปศัลยกรรมซะ
เป็นอย่างยิ่ง รีบพิมพ์
ยังมันเลยเฮ้ยแพทย์ชุดใหม่บินฮอเก่งเยอะเลยนะ
รีบพิมพ์แหละใจเย็นๆนะ
อัปเดต กดอะไรใหม่ไหมผมไม่ได้มา
พี่ยัง
ดูเลย
โอ้ยแล้วก็พิมพ์ก็ไม่ขึ้นเนี่ยพิมพ์ก็ไม่ขึ้น
ยังไม่ได้ตีตู้เลยรอมานาน
มันไม่ขึ้นนะผมพิมพ์ไปแต่มันไม่ขึ้นแล้วก็กดส่งตอนแรกผมจะบอกแหละแต่ผมไม่บอกเอ้า
สูงกว่า
สูงกว่า
บอกอะไร
นี่ไงสูงกว่า
คุณน้าครับ หนูกับน้องใครสูงกว่ากันครับ
เอ้า
คนนี้สูงกว่า
ใครหนู
คนนี้
อันนั้นมันอันนั้นใครอ่ะ
คือต้อง
คนนี้ไง
อ๋อ คือพิมพ์อันนี้มาคือจะ
ชุดสาวชุดขาวเกงดำเนี่ย
ฮะ ไหน
เนี่ยยืนอยู่ตรงหน้าหมอเนี่ย
นี่นี่พี่หมวย
เนี่ยเขาใส่รองเท้าไนกี้เนี่ย ดำเนี่ย
ผมจะหลุดหลุดอะไรหลุดเอ้าไหนไหนอาการเขินมันเป็นยังไง เออแกะยาวอีกไม่แกะละไม่แกะละทำไมอะไรสักอย่างน่าจะทำไมอะไรนี่แหละได้แค่แบบทำไมไม่แกะแหละ รอน้องบอก อันอย่าเอ้ย
เบอร์สิบสองใครใช่คะ
อยากเห็นอาการเด็กเขินอะ แกะมาแกะมา เป็นยัง ไงนะ ซื่อซ่านี่คืออะไรหรอ เป็นยังไงอะ เอาวะ สู้มือหน่อยไม่ได้แล้วสู้มือหน่อยนะน้องเล่นหนัก ซื่อซ่าน ก็คือขัดใจกับไอ้โทรศัพท์ที่แบบพิมพ์ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยแบบค้างๆอ่ะ ไม่คิดมาเอาใครไปอ่ะ เอ้า หนีเฉย <laughs> พี่ยืนทำอะไรอ่ะ
หืม
ยืนทำอะไร
ทำไอ้ตารางเวรใหม่
ใช่ค่ะ อ๋อขอบคุณติดตามหนูนะคะขอบคุณนะคะ หรือเราต้องมานั่งแกะเหรอ คือมันยาวเกินไปที่เราจะมานั่งแกะไหมหรือเราลองดู ทำไม เวลาไหม ทำไมต้องมานั่งแกะด้วยเหรอ ทำไมถึงไหนแล้วเนี่ย เวลาแน่นอน เวลา ผม เวลาผม ผมพิมพ์เหรอ เออต้องมานั่งแกะทำไมเวลาผมพิมพ์ อ่ะ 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 ได้ละ อะไร เวลาผมพิมพ์อะไร <laughs> อะไรเวลาผมพิมพ์อะไรถูกไหมเนี่ย แต่ละ อ๋อ เริ่มแล้ว เริ่มแล้วจะถึงจะถึงฝั่งฝันแล้ว แต่ละ แต่ละอะไรวะ ทำไมเวลาผมพิมพ์อะไรแต่ละที ต้องมานั่งแกะว่าแบบพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ นี่คือเราต้องพยายามขนาดนั้นเลยเหรอ มัน สรุปน้อง
โอ้
สรุป เอ้า กำลังแกะเลยถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> มัน มันนะ <laughs> อย่าเพิ่งพิมพ์มาดิ กำลังแกะจะเสร็จแล้วเนี่ย มัน จะ
เที่ยงคืนแล้วทิวเขาวอสิบสี่นะครับ
มันจะต้อง
ไปเถอะ
ไอ้ตัวขีดนี่คืออะไร
จำไว้นะ
จำทำไม
ไม่รู้เลยอ่ะ
คุณคือใคร
อ๋อ มันจะต้องขำตลอด โอ้โห
จี พี เอส ล่าสุด
แกะตั้งนานยังไม่ไปเดี๋ยวผมไปช่วยพี่ทำเองอ๋ออ๋อแค่ลองบอกเฉยๆดู พี่ไมโลอยากให้ไปอัปเปล่า ทำไมนะผม
เจอ
โอ้โห
เดินหน้าไปนิดนึง
หึ อะไรไม่ไหว เป็นอะไร เป็นอะไรวะเป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไร อาการ มันเป็นยังไง นี่นี่นี่เพลงนี้ อยากจะมอบเพลง
พี่ใหญ่ครับฮอมาที่เดิมแล้วนะครับ
ท่านก็ไม่ได้สระผมหรือเปล่า เราอะ อ้าว ไม่มีใครไปเหรอ อ๋อ บุบุกกี้เจอเคสไหมคะถอยกลับมาอีกอะเลยเคสไป
กำลังดูครับ
ค่ะค่ะถอยหลังมานิดนึง ช่วงนี้แบบติดเพลงนี้มากเลยแต่แบบ
ไม่หรอครับเออ
<laughs> น้องโจเขาก็พิมพ์แบบสายแชทแหละ เอ้ยผมโสดว่ะผมโสดว่ะ ผมผมโสดด้วยอุ้ย <laughs> เกี่ยวอะไรกับสระผมทุกวัน เกี่ยวอะไรกับสระผมทุกวัน ไม่เกี่ยวผมสระทุกวันผมโสดด้วยอุ้ย โอ้ย ไหนอะเปล่า ไปเขินไปปะเนี่ย จะรั่ว <laughs> จะรั่วจริงๆฮัลโหลว่าน้องเขาแกล้งเราปะอ๋อถามอีกแล้วอ๋อสำได้พี่ก็ดีใจโอ้ยโทรศัพท์ค้างจะรั่วปะ <laughs> เอ้าป๊าป๊าโทรมา
โอ้
ป๊าป๊า
ว่าไง
อะไรว่าไงอะไรหนูไม่ได้คนโทรไป
<laughs> ก็เห็นเรียกฟ้างอนฟ้าเหรอ
ไม่ไม่ได้เรียกใครเรียกป๊าป๊าไม่มีใครเรียก
แน่แน่แน่ทำไมแหละมีเรื่องอะไร
ไม่มีเรื่องอะไร
เนี่ย
ก็นั่นแหละเล่าไปแล้วไง
เล่าใหม่สิ
ก็ไม่เล่าแล้วเล่าแล้วที่เล่ากับหมาม่าไง
ยาว
ก็แค่เล่าว่ามีคนเอาดอกไม้มาให้เฉยๆป๊าป๊าไม่สนใจอ่ะ
คุณหมอดิวขาวมีคนมาหาครับ
ฟ้ารอคนเรือมันหายไง
อ๋อไม่หนูเล่าหมาม่าแล้ว
นั้นเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังใหม่อีกรอบ
ไม่เล่าแล้วหมดโควต้าการเล่าแล้วเดี๋ยวเราออกเวรเลยออกเวรแล้วพาหนูไปทำงานด้วย
โอเคโอเค
โอเคเจอเคสกันหรือเปล่าพี่หยุดก่อนพี่ไม่รู้พี่หยุดก่อนหยุดอะไร หยุดอะไรอะอารมณ์แบบส้มหยุดปะจะรั่วหยุดอะไรอะ
แต่หัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมันมากเกินไปยังไม่รู้พรุ่งนี้เป็นไงตอนที่รู้คือวันนี้จะบอกเธอไว้ว่าคนนี้ฉันจอง
ไฟดับจ้านั่นน่ะดิเราเป็นอะไรไฟดับแล้วโทรศัพท์ก็ดับหรือเปล่าไม่ไปตื่นเลย
เข้าใจหรอ
ไม่
ไม่มีใครมาแทนที่คุณดูได้
มืดไปหมด ดูคุณตาเป่างูกัดเหรอ
ไม่ใช่
ตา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 นอนอยู่
ไปทำอะไรมา
เล่นดาวดอกบดิ
โอ้เขาเล่นกันตั้งนานแล้วตาแล้วเพิ่งมา
นอนหน่อยครับ
ไม่ให้นอน
เฮ้ยใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ครับเตียงไหนว่างบ้าง
เตียงนี้ค่ะเตียงนี้ค่ะเตียงนี้ว่างเตียงที่สองมาเลยค่ะ
นะคะ
ครับโอเค
เก่งเก่งเอ้าทำไมเขาเนี่ยอะไรนะตา
อะไรอะไรคือ basic basic คืออะไร อย่าขำ
ผมให้ห้าร้อย
ไปแกล้งดีป่ะแอบไปแกล้งดีป่ะ
พี่หมออย่าข
ใครขำเหี้ยไม่เคยขำเลย
สวัสดีน้องโจ๊ก
บินเข้าไหม
ำสวัสดีครับพี่ไม่
เป็นอะไรเนี่ย
โทษทีมันโดนของมา
มันสาหยุดไม่ได้แป๊บนึงแล้วนะผมมันสาหยุดไม่ได้แล้วพี่อย่ามายินนี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยขำจัง
พี่ก็หยุดนี่
กูยังไม่ได้ทำเหี้ยเลยเลย
ใช่ป่ะไม่เห็นป่ะ
โอ้ยแป๊บนึงผมขอหายใจลึกๆก่อนพี่อย่าเพิ่งตั้งผมนะ
เออ
เองเอาคนนอนเอง
ไอ้ซันไอเออนอนลงมาเอารถมาเอารถมาไม่ได้ซัน
โอเค
เอามาเขาเรียกร้อยยี่สิบตัว
วางเลยครับ
มือตื่นเลย
คุณหมอหายแล้วครับ
หืมโอเคครับ
โอเคค่ะ มีแก๊งไหมคะ
มีเตียงนี้เลยครับนี่นี่นี่
ค่ะ
ฝั่งนี้บ้าง
มีโอเค
ไม่จะชอบแกล้งกันต้องมานอนโรงพยาบาลบ่อยๆไม่รู้จะต่อยตีอะไรนักหนาทำดีก็โดนด่าทำไม่ดีก็โดนตี
พี่เฉินเสร็จแล้วครับพี่
มันเด็กเหี้ย
เนี่ยโดนด่าผมอีกแล้วมีพี่ด่าผมอยู่คนเดียวมีแต่พี่ด่าผมอยู่คนเดียวผมคนตีพี่ตอนไหนพี่ด่าผมอยู่คนเดียวไม่จริงอ่ะทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่างทำอะไรก็ไม่เคยได้ดั่งใจสักอย่าง
ลงเลยครับ
ไม่เคยได้ตัวเองเลยว่าสั่งไม่ครบ
ใช่ใช่ใช่
ผมทำอะไรก็โดนหมดไปหมด
เฮ้ยเอาแล้วเนี่ย
โอเคครับโอ้เจอกันครับคุณตา
ลาไปนี่หน่อย
หืม
เจ้า
อะไรวะโอเคค่ะ
แล้วไฟมันจะดับทำไมนานๆ
ไปไหนอ่ะ
ไปรอตอนเล่า
โอเคครับ
ฮัลโหลครับนอนหน่อยครับขอขอขอไปนอนเตียงนี้ขอนอนเตียงนี้
หกสี่สี่หกหกครับ
ไอเรื่อง
วอตวิทแวร์เวอร์แอนด์วิทแวร์
ไปช่วยไปช่วยกูทำเอเดียดิ
แต่ขอจบปูนก่อนได้ไหมพี่
ทำอะไรมึงทำอะไรกัน
แต่แต่ผมมีเอดีให้
แม่ แม่ใครมาน่ะ
ช่วยมือเหรอ
อะไรนะ
เออ
น้องโจ๊ก
จบจบ
โรงพยาบาลสัตว์นัดต่อยกูตายเลย
ราคาโคตรแพงเลยตอนนี้
ไอ้เหี้ยอะไรกูคิดจะต่อยไปเล่นๆไอ้สัตว์มันเอาจริง
โอ้โห นั่นตา
แต่เอดีผมมีนะพี่ต้องการเท่าไหร่
ทำไม
เอายี่
หวงเหรอ
แต่ผมมีสี่
มาโรงพยาบาลมาโรงพยาบาล
เอ้า
มึงไปทำอะไรทำอะไร
ผมเห็นผมเห็นรับของที่ตู้
มาทำไฟพรุ่งนี้
เขาขายหลายคน
อ๋อให้แล้วค่ะ
ใช่พี่ประกาศแล้วเลยมีคนเข้า
แต่ผมบอกให้แค่นี้นะคุณเผลอๆแม่งพรุ่งนี้แม่งดีดพันหนึ่งแน่คุณพูดให้แค่นี้เลย
เราไปขอบคุณเขาดีไหมเขาให้ดอก
แต่ผมให้มันไปสองร้อยแล้วนะไอ้มืดอะมันมันยังไม่ได้
ไม่ไปขอบคุณ
ใครอ่ะใครให้ดอกไม้
แต่โจ๊
เออผมให้มันไปอีกสอง
อ๋อเหรอไปดิไปดิไป
แล้วมันบอกว่ามัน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 จะได้มันจะได้ไหมผมก็เลยแบบ
คนเยอะดิ
หายดีแล้ว
อ๋อเหรอ ไปแซวหน่อยดีกว่า
เฮ้ย
พี่หมอครับ
เออให้มันตี
โอ้ยโจ๊กเขาไปมาโรงพยาบาลอีกแล้วอ่ะ
พี่เจินเก้งกันดีเจ็บไป
พี่เฉินแกล้งโถ่ไอ้สัตว์ที่เราพูดผู้หญิงบอกกูแกล้ง
โจ๊กมาโรงพยาบาลบ่อยมากเลย หุย
นอนไปแล้ว
ฮะ
กูเป็นคนนี้แหละกูนอน
เนี่ยหมอทำหน่อย
นอนน้อยแต่นอนนะไป
เออเพื่อนกูอยู่นี่
อุ้ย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 ไปไหนอ่ะ
อุ้มไปส่ง
อุ้ยอุ้ยไปส่งด้วย
นี่คือไปส่งผมเลยเหรอ
ซอยซอยลูกไปนะ
เท่าไหร่ครับแสนห้า
ขอบคุณนะที่ให้ดอกไม้อ่ะ
เฮ้ยของพี่หมอเขาได้ยินหมด
ไม่ได้ยิน
ไม่เป็นไรผมอยากให้
ฮัลโหลว่าไงจิโน่
เดินทางปลอดภัยครับ
เออจะไปข้ามไปก่อน
ผมไปกับพี่เฉินก่อน
โอเค
เออทำเอดี
ไม่ถามว่าทำไมไม่เข้าเวร
โอ้ยคิดเต็มโรงพยาบาลเลย นอนเตียงปะคะ
ไม่มีครับ
พี่พี่
หายดีแล้วครับ